ชมบรรยากาศริมน้ำบ้าน Wimol กันค่ะ ฝนก็ตกด้วย โอ้ย บรรยากาศดีๆค่ะ นี่ค่ะ เย็นชื่นใจ ถ่ายท่ามกลางสายฝน อันนี้มาดู มาดู นี่ พ่อบ้าน พ่อบ้าน พ่อบ้านถักถางหญ้า เตรียมลงผักค่ะ ไม่ลงผักก็ลงกล้วยค่ะ มีสองอย่างค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ปลูกมันขุดออกหมดแล้วค่ะ มันไปขุดไปขายหมดแล้ว นี่ค่ะพ่อบ้าน โอ้ปิดหน้าปิดตาอย่างกับโจร นี่กล้วย เก่งมากเลยค่ะ ดูถางซะเรียบ ถางซะเรียบเลยค่ะ อืม อืม ปลูกมันต่อเออมันอะไรนะ มันแครอทไว้หน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปว่าเราจะลงอะไรดี เราจะ Wimol จะมาถ่ายให้ดูนะคะ ว่าเราจะลงอะไรดี ลงผักหรือลงกล้วยหรือลงมัน ค่ะแค่นี้ก่อนนะคะ